บ้านแม่น้ำ
บ้านแม่น้
โอ้ยยังไม่ใจแดงเลยว่ายิงแล้ว เราสำรวจกัน อย่ายิงนะ เออพวกเราจะแม่ไปกันเถอะนะ
ไป
ราคาห้องเท่าไหร่
สองพันแปด
สองพันแปด
ใช้สิทธิ์เลยเหลือพันหก
เหรอ เขาร่วมโครงการว่างั้น
อืม ไหนพาดูห้องหน่อย แต่
สวยดีนะ
เลยมีสายเข้ามา
ไหนดูห้องน้ำดิ เฮ้ยห้องน้ำสวยอ่ะ
มีสบู่มียาสระผมให้นะคะ น้ำร้อนแล้วก็อ่างอาบน้ำให้เราด้
เฮ้ยมีก้อนหินด้วยอ่ะก้อนหินอะไรอ่ะ
วย
เฮ้ย
ไม่เป็น prop ค่ะของตกแต่ง
ไม่มันงานใหญ่
อืมอืม
ชออันนี้เป็นอันนี้เป็นเย็นนะ
อ่ะ ส่วนนี้เป็นด้านนอก
อันนี้
มีอาบน้ำกลางแจ้งด้วยนะคะ ด้านนอกแบบนี้ โอ้โห ธรรมชาติฝุดๆ
อันนี้เปิดตรงนี้นะ
แล้วก็เป็นห้องน้ำด้านนอกค่ะ
เปิดไม่ได้ตรงข้างบนตรงนี้เปิดไม่ได้เพราะว่า มีแต่น้ำเย็นแหละ
เผื่ออาบพร้อมกัน
อันนี้
แล้วก็ด้านนอก
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ด้านนอกเปิดออกไป จะเอ๋
เฮ้ย
ทำไมเป็นแบบนี้
เอาวิ่งไปหาคุณจ่าได้เลยค่ะ <laughs> มันหากันไงคะ
ไม่ต้องไปอาบน้ำแหละเดินพื้นน่ะ ไปอาบน้ำพร้อมกันเนาะ
แม่อยู่ในห้องสบายๆดิ
วินเทจมากเลยทุกคน
ทำไมเป็นชิ้นๆเนี่ย จึงนึกว่ามันเป็นชิ้นๆ
อ่ะตรงนี้ ตรงนี้เบาะ เบาะเสริมให้อีกนะเนี่ย แล้วแต่เราจะนอนเลยโอ้น่ากลัวมีเลือดด้วย <laughs> มีเบาะเสริมให้เรานะคะ แล้วแต่เลย ทิชชู่หนังสงหนังสือ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ทิชชู่หนึ่งม้วน กระจกหนึ่งบาน <laughs> กระจก และก็ตู้วินเทจ ตู้ซ่อนผีนั่นเอง <laughs> ประตูที่เชอ ไฟก็เป็นไฟส้มนะคะ วินเทจ วินเทจ โอ้โห มี ไม้แขวนแล้วก็ผ้าห่มให้เราอีก มีหมอนด้วย อันนี้เปิดไม่ได้นะคะ อันนี้ล็อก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 
แม่ แม่ต้องเอากุญแจอันนั้นน่ะต้องมาไขอันนี้เอา
ไปเหอะ ไปเหอะ ไม่ต้องใส่ละ มาขนาดนี้แล้ว เขาขายกาแฟ แต่แม่ไม่กินแล้วแหละแม่กินไปแล้วเมื่อเช้านี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะ ซึ่งอากาศนะคะ หนาวกว่าอุณหภูมิในห้อง ยี่สิบห้า องศาอีก น่าสดมากนะคะ เพราะว่า ตื่นมาแล้วก็ลุกมาเลย แล้วก็ มื้อเช้านะคะ ก็จะเป็น บุฟเฟ่ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่บุฟเฟ่สิ ข้าวต้ม เป็นข้าวต้มนะคะ ก็จะมีกาแฟ น่าจะกินเลยหรือเปล่า เช้าเกินไปไหม มีกาแฟกับข้าวต้ม ให้กินแล้วเหรอ กินได้เลยนี่ เขาวางไว้ให้แล้ว เป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็เป็นน้ำซุปตักใส่ มีเท่านี้นะคะ โอ้ย หนาวมาก อันนี้จะเป็นครัวของร้านอาหารที่นี่นะคะ ที่เราทานไปเมื่อตอนเย็นเมื่อวาน พี่โชว์ไม่หนาวอยู่คนเดียวอะ คนอื่นเขาหนาวกันหมด
มองไม่เห็นแล้ว
อากาศสดชื่น สดชื่น
ไม่เอาทำไมหมอกมันหมดเลย
เดิน
ห้องนี้ มันจะมาหมอกนิดเดียวอ่ะ
น้ำขึ้นแล้ว เมื่อวานน้ำ น้ำต่ำ น้ำลงกว่านี้นะ ขึ้น
ทำไมน้ำขึ้นเนี่ย
อายิโนโมโตะ ฮานากา
ที่ไหม ขึ้นเรือแล้วไปในแม่น้ำ
อะไรนะ เอาไม่กลัวตกแล้วเหรอเมื่อคืนกลัวตอนปิดไฟ
ใจดี
<laughs>